สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสะใภ้
บ้านตุ้ง
เย้ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ หญิงไม่ค่อยโอเคนะคะ
ข้าวกำลังจะเปียกนะคะ
ข้าวกำลังจะเปียกค่ะ เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิวพาเพื่อนทุกคนมาดูการเก็บเกี่ยวข้าวสังหยดนะคะ ตอนนี้วิวอยู่ที่นาของแม่นะคะ นาของแม่ก็จะเป็นนาข้าวสังหยดอินทรีย์ ซึ่งข้าวสังหยดเนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวปีละ1ครั้งนะคะ เราปลูกเป็นนาปี ช่วงเก็บเกี่ยวก็คือช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยรถตัดข้าวก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมา ตัดข้าวตรงนี้นะคะ แม่ว่าข้าวปีนี้ช่วยไหมถ้าว่าเทียบกับปีก่อน
ดีช่วย
ๆน่าจะได้เยอะว่า
ได้อยู่ว่าแต่เราประมาณ7 มาก็
ต่อลายใช่ไหม ทางพี่
ตั้งเพตั้งข้ามลาย
อ๋อทางพี่ ช่วงอาทิตย์นี้ ทุกวันเลยนะคะฝนตกที่บ้านพังดานของเรานะคะฝนตกทุกวัน ก็เลยจะมีน้ำเจิ่งนองอยู่บ้างนะคะในนาแต่ว่า รถตัดข้าวก็ยังสามารถที่จะตัดได้นะคะแต่จริงปีอื่นก็คือ มันจะแห้งหมดเลยนะ พอฝนตกเนี่ยข้าวก็จะล้ม แบบนี้นะคะ ข้างหลังวิวนะคะก็เป็นข้าวที่ล้มนะคะเนื่องจากว่าฝนตกหนักนะคะแล้วก็ลมแรงนะคะ พัดข้าวล้มนะคะ ที่จริงมันก็ไม่ได้ดีสำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะสามารถเก็บได้ รถตัดข้าวมาแล้วค่ะ จริงๆแล้วตอนที่วิวเพิ่งมาอยู่ที่นี่นะคะคือจะเห็นคนที่ทำนานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสูงอายุ ซึ่งบางทีก็รู้สึกว่า แล้วเด็กๆเขาหายไปไหนกันหมดนะ คือการทำนา เราไม่เคยทำนาเลยนะคะ คือเราทำแต่งานประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาเห็นคนทำนาโหเหนื่อยมากแล้วก็อยู่กับ แสงแดดร้อนทั้งวันอ่ะเหมือนกับแค่ตากข้าวอะไรอย่างนี้นะที่เห็นช่วงนี้ก็คือมีช่วงการตากข้าวนะ ก็ทำกันทั้งวันกลางแดดร้อนนะคะบางทีก็เห็นแบบว่า วันเนี้ยเป็นวันที่ เขาประสบความสำเร็จวันหนึ่งนะ สิ่งที่เขาเหนื่อยมาตลอดทั้งปีนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทำให้เขายิ้มได้นะคะ เมื่อเขาเห็นรถมาตัดข้าวอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขามีข้าวในกระสอบเยอะๆนะคะ ได้เอาไปขายเขาก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ข้าวก็ออกมาดีมีคุณภาพนะคะ บางทีก็ซึ้งใจ <laughs> เหมือนกับว่าเราเป็นแค่คนกินข้าวอ่ะ เราไม่เคยมาเห็นว่าเขาทำกันยังไงนะคะ คือพอเห็นตลอดตั้งแต่ ที่เริ่มปลูกข้าวมาเลยอะ คือรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ยากมากนะคะ อยากให้ทุกคนที่กินข้าวนะคะ <laughs> กินข้าวให้หมดนะคะ <laughs> ทำมายากมากนะคะ โดยเฉพาะข้าวอินทรีย์ที่จะต้องใส่ใจมากๆ มีใครรู้จักข้าวสมบูรณ์กันบ้างคะ มีใครเป็น FC ข้าวสมบูรณ์บ้าง รู้ไหมข้าวสมบูรณ์คืออะไร <laughs> คือนู่นนะ
เหมือนเต่า <laughs> เดินจับตรงนี้
ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ หญิงไม่ค่อยโอเคนะคะ มันเปียกแล้วก็ อาจจะ
ข้าวชื้นใช่ไหม
ชื้นๆหน่อยข้าวชื้นๆนะคะ
เอาไหมเอาไหม
แต่ว่า เริ่มจะขาดเม็ดไปแล้วนะคะ ตอนนี้พอตัดข้าวเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาถ่ายใส่กระสอบ แบบนี้
เปียกมัน
สะใภ้บ้านทุ่งวันนี้นะคะ ก็ลากันไปด้วยกัน <laughs> มัดกระสอบข้าว แต่เดี๋ยวจะมีการยกขึ้นรถนะคะ แต่กลัวว่ามันจะมืดกันไปนะคะ วันนี้ก็ เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันนะคะ แล้วก็ได้ข้าว ที่มีคุณค่าออกมานะขอขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจในข้าวสมบูรณ์ของเรานะคะ และหวังว่า ก็จะได้ทานข้าวของเราอีกต่อๆไปในปีต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปกันค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย